ลอนเวียดนาม ลอนฮิปปี้ดูแลยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนของ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ เป็นสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนกลิ่นหอมมากเลยค่ะ และตัวต่อมาก็จะเป็นตัวจับลอนเนื้อครีมของ เอ็น ดับเบิลยู เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะทำให้ลอนกระชับทุกคน ทำให้ลอนกอดกันนะคะ แล้วที่สำคัญไม่เหนียวเนอะหนะไม่เป็นขุยเลย วิธีการใช้ให้วอร์มครีมที่ฝ่ามือนะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นผมได้เลย แนะนำให้ใส่ตอนที่ผมเปียกนะคะ ขยำกำเนื้อจับลอนให้เข้าเส้นผมให้มีเสียงดังชับชับชับเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะก็จะใช้ผ้าขนหนูนะคะ เพื่อบีบน้ำออกหรือเพื่อกระชับลอนนะคะ ลอนแบบนี้นะคะ ดูแลง่ายมาก แค่ใส่จับลอนก็สามารถปล่อยให้แห้งเองได้เลย หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการส่องลอนก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ การหวีผมนะคะ สามารถหวีได้ตอนผมเปียกและผมแห้งสนิทนะคะ ตอนผมหมาดๆไม่แนะนำให้หวีนะคะ ปล่อยให้แห้งก่อนนะคะ ลอนจะกระชับอยู่ทนอยู่นานนะคะ เป็นทรงที่นานที่สุดถาวรที่สุด และดูแลง่ายที่สุด ใครที่มีปัญหาผมบางเส้นเล็กนะคะ ทรงนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้เลยนะคะท่านไหนกำลังมองหาร้านดัดผมนะคะ
ลูกค้า
ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ รบกวนสอบถามจองคิวล่วงหน้านะคะ วิธีการเป่านะคะ ด้วยเครื่องส่องลอนก็จะแบบนี้เลยนะคะ เป่าจนกว่าผมจะแห้งสนิทเลยนะคะ เมื่อผมเริ่มแห้งสนิทแล้วนะคะ เราจะใส่เซรั่มอาร์เกนออยล์จับลอน วันนี้กิ๊กเลือกใช้เป็นของนาเวนซี่นะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากนะคะ และที่สำคัญทำให้ลอนกระชับมีความเงาในเส้นผมเยอะมากๆเลยค่ะ ถูๆนะคะ กำๆไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะซึมเข้าเส้นผมไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถใช้ได้บ่อยตามต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีเวลาเป่านะคะ
ค่ะ
เทคนิคง่ายๆนะคะ ฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อน ใส่จับลอนเนื้อครีม ใส่เซรั่มอาร์เกนออยล์นะคะ ใส่พร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะใช้ผ้าขนหนูบีบน้ำออก ปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติได้เลย ลอนจะเด้งสวยมากๆนะคะ ตอนที่แห้งสนิทค่ะถ้าท่านไหนอยากหวีให้ลอนนะคะ
ถ้าลูก
คลายๆสางๆนิดนึงนะคะ แนะนำให้หวีตอนผมเปียกและตอนผมแห้งสนิทนะคะ เมื่อเราหวีนะคะ ลอนก็จะเข้าล็อกผมแบบนี้เลยนะคะ การหวีนะคะสามารถหวีกระจายก็ได้นะคะ แต่ใครอยากได้ลอนล็อกสวยๆก็ค่อยๆหวีทีละช่อนะคะ ใจเย็นๆนะคะร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบ
วิธีการดูแลผมดัดลอนฮิปปี้หรือลอนเอ่อสไตล์เวียดนามนะคะ ดูแลง่ายมากๆ ทนมากๆเลยนะคะ ทรงนี้เป็นการดัดผมลอนไฟฟ้านะคะ เป็นการดัดผมถาวรนะคะ ลอนจะอยู่ทนอยู่นานจนกว่าเราจะตัดทิ้งเลยค่ะ และที่สำคัญผมไม่เสียเลยนะคะ น้ำยาของสามบวกและเชฟวี่นะคะ สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำ เพื่อนช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์